Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับเอ่อฮอลลาเอ่อไอดานอินเฟลเลอร์อินเดนเอเดนฟูเอลีเดน to the center team five ไอดานเสมอโพตาอินลอนและช่วยดูออนแอเทอร์เอ่อ donation into forget to in singing ไอดานเอ่อ friend on into เอ่อ permanent to I and if community to I and in failure เอ่อ It's to R YouTube R YouTube R YouTuber เอ่อ all just to all เอ่อ all for our presenter สวัสดีครับเอ่อฮอลล่าไอ้แซ่ทิวอีดูทีและปันนสกุลผิวเสกก็มาดูเอ่อตัวที่เซเว่นอันทูจากอำเภอยูทูบเบอร์ทีและพันนสกุลคาเมรอนเอ่อเอลเดนดูโฟร์เอ่อเดนไฟเดนซิกเอ่อเดนเอ่อฟูฟูเออร์ลีเดนดูสตุตีไฟเอ่อเอ็นเบอร์ลินเอ่อเบอร์ลินเอ่อเบอร์ลินคาเมรอนอีดูลัสซีลัสซิพอเอ่อลัสซิพอเอ่อพระครูปลัดธีรวัติสเทโว five four five four garden เอ่อ thirty four thirty four เอ่อซามนันเอ่ออีทูโฟเอตาอีทูพระเจ้านั่งแท่นแทมเพนเอ่อกล้วยแพะอีทูดิสซิโนเมืองลำปางโปรวินซินีเอ่อเดนไลท์แอคชั่นอีทูออแอคทิวิตี้อีทูกราเดนเอ่อเอ็นฮาร์เอ็นเอ่อฮิวออเบดิควเอ่อบีเอ่อบีโดนัสคอ into information uh, the uh, the the activator uh, then function to uh, media medical uh, right there then line essential all activator uh, second then to a way to can program sky to uh ผิวเธอวิดีโอพออีดูหัว activator อีดูสกูจาวีเอ่อ we are into data to and to จาวิตาออสปาเดอร์เอ่อออสปาเดอร์อาร์ซิเซนเอ่อเดนเอ่อเดนไอดาเอ่อวิเจวิจารณ์ทูยูทูบเบอร์ดีและมาสกุลคาเมราอีดูซิลาเอ่อทัสโซอีดูวีตาอีดูเนเซโปกบะออทีและมาสกุลฮอลาสวัสดีครับ
การเป็นต้นว่าเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสซึ่งอำเภอเมืองลำปางถือว่าเป็นอำเภอที่ใหญ่ ถ้าเทียบกับการคณะสงฆ์ของ ประเทศไทยนี่ถือว่าคณะสงฆ์อำเภอเมืองลำปางเนี่ยเป็น อำเภอที่มี ตำบลนักที่สุดเลยนะครับมีอยู่สามสิบสี่ตำบลและมีวัดกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าวัดดังนั้นวันนี้เจ้าคณะพระสังฆาธิการโดยคณะสงฆ์อำเภอเมืองลำปางทั้งนั้นจึงได้มาเป็นเจ้าภาพเนื่องในการ บำเพ็ญเป็นการตั้งกองบุญซึ่งเป็นการทำบุญ เตรียมตัวในการประชุมเพลิงท่านพระครูธีรวัฒน์ติสเทโวอดีตเจ้าวาดวัดพระเจ้านั่งแท่นณเว
หลังจากจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็ขอเมตตาหลวงพ่อได้จุดเทียนบูชาธรรมกำเนิด
ได้ยิน ถ่ายได้ยิน
มังอภิปูชยามะ อิมินาสกการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
ศาสนาพิธีกรประเคนของสิ่งกำเนิด
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังกัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉาม
ธัมมังสรณังคัจฉาม
ิ สังิฆังสรณังคัจฉาม
สังฆังสรณังคัจฉาม
ิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ิ ติ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ติ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ติติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ติ ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ติ ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ติ ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาม
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกข ปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุขติยันต
สา
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุลำดับต่อจากนี้ไป จะได้รับฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งในวันนี้แสดงพระธรรมเทศนาโดยท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจ้าอาวาสวัดมิ่งเมืองมูล รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง บัดนี้ได้เวลาแล้วเรียนเชิญท่านทั้งหลายได้รับฟังพระธรรมเทศนาณบัดนี้ พระมาจะโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวรังอายาจถะสันติทะสัตตปรชคชะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต โตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมัง ธัมมาอภยากตาธัมมากัตเมธัมมากุศลายสมิงสมัยเย วจรังกุศลังจิตตังอุปานังโหติโสมนัน ญาณสัมปโยตังรูปารมณังวาสันทารมณังวาคันธา มนังวาลสารมนังวาผล ปารมนังวาธัมมารมนังวายังยังปนาราปตัสมิงสมัยเยปัสโส เขโปโหติเยวาปนตัสมิงสมัยเยอัญเยปิอาธิปติน ปันนาอรูปิโนธัมมาอิเมธัม กุศลาปัญจังขันธารูปังขันโท ขันโทสัญญาขันโทสังขารังขันโทวิญญาณัง โทตันตกตโมรูปังขันโทยังกินจิรูปั ง นาคตปัจจุปันนังอัญชตังวาพหินตาวาโอรัง กุมังวาหินังวาปณิตังวายันโตเรวาสันติเกม กัจจังอภิสัญโยหิตวาอภิสังกิปิตวาอายังโมจติรูป ขันโท สังฆโหอสังฆโหน นะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสัง อสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคน เตนะวิปโยตังปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตังชาปัญญติโยน ยติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรีย์ ติโภคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตกุปธัมโม โมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภัมโพน ตนาภัมโพโพทุชโนโคตระภูพโยปะละโต ภัมภาคมโนอภัมภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปัน ภเลทิโตอะระหะอะระหัต ยปฏิปันโน ปุคโลอุปลาปฏิสาชิกาตปลมัน ติอามันตายโยสาจิกาโทปลมาโทตโตโสปุคโลม ปฏิสาจิกันตปลมาเทนาตินาเหวังวัตตาเพม นาหินิคหังหันจิปุคโลอุปลัม จิกันตปลมาเทนะเตนะวัตเรวันตาเพโยน โทปลมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสาจิกัน เทนาติมิชา เยเกจิกุศลธรรมาสเพเตกุศลมวล
เยวะ
ปนากุศลมวลาสเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศ ลา เพเตกุศลมัวเลนะเอกมูลาเยวาปนากุศลมัวเลนกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลา เหตุปัจจโยอาลัมมณปัจจโยอันจโยอนันตลปัจจโยสมนันตลปัจจโยสหชาตปัจจโยอันจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัญ ปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัญ วิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัญ นาปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัญ อันติปัจจโยนัตถิปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย
สาธุ พระสงฆ์ จตุรวักได้ สวดพระอภิธรรมจบลงแล้ว
ยะถาวะปริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปะติตังตุมหังกิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา วิวาจันโดสาปโรโก วินาสันโดมาเตภวันตรายโยสุขีติกาโยโกภวะ วาตนาสีดิสนิจังบุตา ยิโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวัน กังปาลังอาทาสิเมอากาสิเมยาติเมตา จะเมเปตานังทากินังทาชาปุเพ โนสรังน หิรุนังวาโสโควายา ยาปริเทวนานาตังเปตานามัต ยาเอวังติตันติยาตโยอายัญจะโค กินาทินาสังฆามิสุปเตติตา คาราตังหิตายาสถานาโส อุปกาปติ ติธัมโมจะอายังนิทาสิโต ตานาปัวชาจกตาอุลารามลัญจะภิกขุนมโน นางตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสที ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท สัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
สาธุสาธุสาธุครับแล้วต่อไปรวมแผ่เมตตาพร้อมกันนี้ครับ อิมังทานากัมมังนิพพานาปัจจโย หนตุ